สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้นะจ๊ะเจ๊ก็จะมาเปิดร้านขายส้มตำนะ แต่ก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ย เจ๊ก็จะไปเก็บผักกับผลไม้ที่เจ๊ปลูกเอาไว้หลังบ้านกันนะจ๊ะ เจ๊ปลูกเองกับมือ ปลอดสารพิษแน่นอนจ้า ตามเจ๊มาดูกันเลย นี่ยังไงล่ะจ๊ะผักผลไม้ของเจ๊ โอ้โห ลูกใหญ่สวยน่ากินทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากแครอทเลย ต่อไปก็เป็นผักอะไรนะ แตงกวานั่นเอง ข้าวโพด มะเฟืองจ้า มะเขือเทศ แอปเปิ้ล สาลี่ แก้วมังกร ก่อนไปเจ๊ก็จะรดน้ำผักแล้วก็ผลไม้ของเจ๊ก่อนนะ เพื่อให้ผักและผลไม้ของเจ๊ได้เติบโตต่อไปจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ยังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะไปเก็บอีกส่วนหนึ่งก่อน นี่ ถั่วฝักยาวของเจ๊ มะเขือเทศ องุ่นของเจ๊เจอแล้ว อึ๊บ นี่ ต่อไปก็วัตถุดิบหลักของเราเลยนะจ๊ะ นั่นก็คือมะละกอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊เนี่ยก็จะไปหากุ้งกับปูต่อเลยนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้ว ปูตัวใหญ่ดีจริงๆเลยนะเนี่ย กุ้ง ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ไปเปิดร้านกันเลยจ้า เล่เข้ามาจ้า เล่เข้ามา วันนี้เนี่ยใครอยากกินส้มตำแซ่บๆนัวๆ เชิญได้ที่ร้านเจ๊เลยนะจ๊ะ มีทั้งไก่ย่างปลาย่าง ลูกชิ้นไส้กรอก ให้เลือกกันหลากหลายเลยละจ้า แถมวันนี้นะ เจ๊ยังมีผลไม้ให้กินฟรีๆกันด้วยนะจ๊ะ จากสวนเจ๊เลย เอาล่ะ เจก็จะมาเตรียมมะละกอกันนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เริ่มสับกันเลย ตอนนี้เจ๊ก็เตรียมเส้นมะละกอเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊
อ้าว สวัสดีจ้า
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะเจ๊
สำหรับหนูทั้งสองคน เจ๊ขอนำเสนอเมนูตำผลไม้ แล้วก็ตำข้าวโพดแซ่บๆเลยนะจ๊ะ
ว้าว น่ากินจังเลยค่ะเจ๊ งั้นเมลจังขอเป็นตำผลไม้แล้วกันค่ะเจ๊ เอาไก่ย่างด้วย
ส่วนของหนูเอาตำข้าวโพดค่ะเจ๊ แล้วก็ไก่ย่างด้วย เอาใส่ถุงกลับบ้านนะคะเจ๊
ได้เลยจ้า งั้นไปนั่งรอเจ๊ทางนู้นก่อนนะจ๊ะ
โอเคค่ะเจ๊
โอเคค่ะเจ๊
เอาล่ะครกแรกเจก็จะมาตำผลไม้ ก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะจ๊ะ ตำของเด็กๆเนี่ยใส่พริกเม็ดเดียวพอแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นพริกกับกระเทียม ต่อไปก็ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเทศ องุ่นจ้า แอปเปิ้ลจ้า ต่อไปก็มะเฟืองนะจ๊ะ สตรอเบอรี่ ยังไม่หมดนะจ๊ะ สับปะรดจ้า ใส่เส้นมะละกอลงไปด้วยนิดหน่อยนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะจ๊ะ เสร็จแล้วตักใส่จานกันเลย เสร็จแล้วจ้า ต่อไปเจ๊ก็จะมาตำข้าวโพดนะจ๊ะ ตำกระเทียม พริก1เม็ด ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ แครอทจ้า เติมเส้นลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด ปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงกันเลยจ้า เสร็จแล้ว ต่อไปก็มาคีบไก่ใส่จานกันเลย ส่วนของหนูคองซุนิใส่ถุงกลับบ้าน เรียบร้อยจ้า มาแล้วจ้า ส้มตำผลไม้ของหนูเมลจัง แล้วก็ไก่ย่างจ้า อันนี้ของหนูคองซุนิใส่ถุงกลับบ้านนะจ๊ะ
โอ้โห ส้มตำร้านเจนี่น่ากินจังเลยนะคะ
ใช่ใช่แบบนี้เมลจังจะกินให้ไม่เหลือเลยล่ะค่ะ
จ้า
เจ๊คะเจ๊คะคิวเยอะหรือเปล่าคะวันเนี้ยพอดีฉันหิวมากๆเลยอะค่ะไปหาปลาแถวทุ่งนามาก็ไม่ได้สักกะตัวฮะคนสวยอารมณ์เสีย
อ๋อ สั่งได้เลยจ้า คิวเจว่างจ้า
ดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเอาตำปูมาแซ่บๆกับข้าวเหนียวหนึ่งที่นะคะเจ๊
จ้า ได้จ้า เอาล่ะ คุณผู้หญิงเขาสั่งตำปูม้าแซ่บๆ เจ๊ก็จะจัดให้เลย ก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริก4 เม็ดไปเลยจ้า แซ่บๆ ตามด้วยถั่วฝักยาว มะเขือเทศ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลย ใส่น้ำปลา มะนาว น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆของเจ๊นะจ๊ะ 2 ทัพพีไปเลย ไม่แซ่บก็ให้มันรู้ไปจ้าครกนี้ เสร็จแล้วก็มาหั่นปูใส่จาน แล้วก็ตักส้มตำของเราราดลงไปเลย เสร็จแล้วตำปูม้ายั่วๆจ้า มาแล้วค่ะคุณผู้หญิง ส้มตำปูม้าแซ่บสุดๆเลย
โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะเจ๊
นี่ข้าวเหนียวนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเจ๊ ดูจากสีสันของจานนี้คงจะแซ่บไม่เบาเลยเนี่ย
จ้า
สวัสดีครับเจ๊
อ้าว สวัสดีค่ะ คุณสไปเดอร์แมน หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะเนี่ย วันนี้เนี่ยร้านเจมีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสไปเดอร์แมน อยากกินตำอะไรก็สั่งเจมาได้เลย
งั้นผมขอตำกุ้งสดใส่ปลาร้าเยอะๆแซ่บๆเลยนะครับเจ๊
ได้เลยค่ะ คุณสไปเดอร์แมน ถ้าอย่างนั้นรอเจแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจเนี่ยจะรีบตำให้เลยล่ะค่ะ
โอเคได้เลยครับเจ๊
ครกเปื้อนนะเนี่ย เดี๋ยวเจเนี่ยจะล้างครกนิดนึงนะ เรียบร้อยจ้า ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยนะ ตามด้วยมะเขือเทศ แครอท แล้วก็เส้นมะละกอนะจ๊ะ ใส่น้ำปลา มะนาว น้ำตาล ปลาร้าจ้า คุณสไปเดอร์แมนสั่งปลาร้าเยอะๆ เจ๊ก็จัดให้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายก็ใส่กุ้งลงไป เสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงกันเลย นี่ค่ะส้มตำแซ่บๆของคุณสไปเดอร์แมน
โอ้โห ทั้งหมดนี่เป็นกี่บาทครับเจ๊
80 บาทค่ะ
นี่ครับเจ๊ งั้นผมไปก่อนนะครับเจ๊
ค่ะโชคดีนะคะ
โอ้ยหิวหิวอากาศก็ร้อนหิวก็หิวหงุดหงิดจริงๆเลยวันนี้
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณฮักจะกินอะไรดีคะเดี๋ยวเจ๊ทำให้
งั้นเอาตำแตงแล้วกันเจ๊ใส่หมูยอเยอะๆเลยนะ
ได้เลยค่ะงั้นเชิญไปนั่งกินผลไม้รอเจ๊แป๊บหนึ่งนะผลไม้เจ๊กินฟรีจ้า
ได้เจ๊
เสร็จแล้วก็รีบตักใส่จานไปให้คุณฮักเลย ใส่หมูยอ เสร็จแล้วจ้า
เจ๊เจ๊เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ฉันกินลำไยหมดไปหลายพวงแล้วนะ
จ้าจ้าได้แล้วจ้า เจรีบทำสุดๆไปเลยนะ รับรองว่าอร่อยแซ่บถูกใจแน่นอนจ้า
โอ้ที่เห็นว่าน่ากินนะ ฉันให้อภัยละกันที่ช้า เฮ้ยอิ่มละเท่าไหร่เจ๊
80 บาทจ้า
อ่ะนี่ ฉันขอลำไยไปกินต่อแล้วกันนะ ลำไยสวนเจ๊เนี่ย อร่อยจริงๆเลย
ได้เลยจ้า คุณฮักเอาไปเลยจ้า เจให้ฟรี
เออ ขอบใจนะเจ๊ ไปก่อนนะ
โอ้โห ของหมดไปหลายอย่างเลยนะเนี่ยวันนี้ ยุคโควิดแต่ก็ยังพอขายของได้แบบเนี้ย เจก็โอเคละ ถ้าอย่างนั้นเจก็ขอตัวไปปิดร้านพักผ่อนก่อนนะจ้าเด็กๆ บ๊ายบายจ้า